ถ้าคุณกำลังมีความรักวิดีโอนี้คุณจะต้องเข้าใจอย่างแน่นอน มันจะจริงอย่างที่พูดไหม ลองไปดูกันได้เลย ครับทุกคนคุณกำลังมีความรักอยู่หรือเปล่า อยากทดสอบไหมครับว่าคุณมีความรักจริงหรือไม่ ต้องดูคลิปวิดีโอเหล่านี้ทำไมเราต้อง ขนาดนั้นวะ <laughs> เอาเป็นว่าลองดูกันเลยครับ
左边是5% 的蔗糖，
อะไร Tinder
你会认为它是有95% 的水，没有问题。
คนแบบนี้นะครับ อนาคตสวย อย่าบุรจี้ และจะมาเสียใจทีหลังนะครับ ผมเห็นมานัดต่อนัดแล้ว เมื่อหวานใจคุณเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ ก็ฝึกเล่นไปเลยดิครับ จะได้มีเรื่องคุยกัน ถามก่อนว่าเกมอะไร เพราะว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์อาจจะแตกหักได้ <laughs> ไม่อยากให้เธอเห็นนิสัยตอนเราเล่นเกมเลยอ่ะ เอาจริงๆป่ะขี้เกียจต้องง้อเวลาด่ามันแล้วมันงอน เคยเจอแบบนี้ป่ะ เหม็นความรักจะอ้วก เฮ้ย น่ารักเวอร์ <laughs> แบ่งกันคนละครึ่งแล้วกันเธอโครงการรัฐบาล เทคนิคเวลาถ่ายรูปแฟนนะ ถ่ายวิดีโอเลย อ๋อ แกล้งให้แฟนขำ จะได้มีรูปแบบยิ้มเขินๆ ผู้หญิงเนี่ยเขาจะเห็นมุมที่ผู้ชายบอกว่า เฮ้ยไม่ได้น่ารักหรอก กูไม่ได้หน้าแบบนี้เลยด้วยซ้ำ แล้วเธอก็จะบอกว่ารูปนี้สิน่ารัก คุณยิ้มแบบนี้โอเค ตัดภาพมาที่เรา เธอรูปนี้น่ารัก อู้กำลังสวยเลย น่ารักแล้ว ไม่ได้ มันอ้วน เห็นเหนียง มุมนี้ไม่ดี ล่ะ <laughs> ขออนุญาตลงนะครับ พอดีเห็นว่ามันน่ารักดี อ๋อคุณปู่คุณย่า อ๋อ อุ้ยน่ารัก คบกันมาจนแก่เฒ่า หลายคนก็หวังนะ ที่จะเจอใครสักคนมาเติมเต็มอีกส่วนหนึ่งในชีวิตใช่ไหม
เธอ ขอคำดิ
หมูหรือไก่อะ
คำพูดอะ
ไม่ต้องพูด สมมติเราอารมณ์ดีเราจะบอกว่าอุ้ยน่ารักจังเลยคู่นี้ แต่ถ้าเราดูตอนเราอารมณ์ไม่ดีเราจะแบบว่า เลื่อนทิ้งแม่ง <laughs> เป็นคนขี้อายพูดน้อย ผู้ชายแซวก็จะประมาณนี้ ไททันวิปริต <laughs> เขาบอกว่าไปหาแฟนที่ทำงานนะครับ เพราะว่าจะได้รู้สึกว่าเป็นครั้งเดียวที่แฟนตั้งใจฟัง ไม่ว่าผมจะพูดอะไรกับเธอ เธอก็ฟังหมด โอเค ลองดู เชิญค่ะน้ำค่ะ เบอร์เกอร์ค่ะ เติมน้ำให้พี่หน่อย <laughs> น้องๆนี่ โอเคคุณได้ชนะแค่เวลานี้เวลาเดียวหรือเปล่ากลับบ้านเราเจอกันเดี๋ยวคุยหน่อยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น คุยกับแฟนโอเค ดึง <laughs> ทำไมไม่เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น อะไรครับเนี่ย <laughs> What มันเขินอะทำอะไรไปก็ไม่รู้ตัวเลย <laughs> อย่างนี้ก็เกินไปคำคมพี่จ่าอันนี้ผมเคยดูทุกคนคือยื่นอะไรให้เขาจะไปพยายามแบบคิดเป็นคำคมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็สู้ชีวิตอยู่นะ
ความรักของเราก็เหมือน ที่ล้างจานนะครับ แล้วก็เวลาเราจะ จับไม้จับมือ ลูกหลานแล้วก็แฟนที่รักนั้นเราก็ต้องมาล้างมือที่อ่างล้างมือ ครับ
<laughs> แล้วแกขำอย่างนี้ทุกคลิปเลยนะทุกคนลองไปดูคำคมพี่จ่า
โอเลี้ยงก็เปรียบเสมือน ความรักของคนที่รักกันเราก็มอบโอเลี้ยงให้กันกิน แล้วเราก็รักกัน
<laughs> สู้เขาพี่จ่าเอาอีกเพื่อเราจะได้อะไรจากคำคมของพี่แก
ความรักก็เหมือนชาเขียวครับ เราก็รักกันก็ สบายแล้วคนเราไม่ต้องทะเลาะวิวาทกันต่อยตีกัน ก็สุขใจแล้ว เพลงคือชีวิตจิตใจของบุตรคนหนึ่ง
<laughs> คมไหมเนี่ยพยายามทำความเข้าใจอยู่ตั้งนานนะครับน่าจะคมนะเมื่อมีคนบอกนี่แฟนหรือเพื่อนสาว คำตอบมันอยู่ที่หน้าเขาอยู่แล้ว <laughs> แฟนแต่ชอบทาลิปสติกหวานๆคบกับแฟนแรกๆก็ทะเลาะกันเพราะการแต่งตัวสายเดี่ยวก็ไม่ให้ใส่คือหวงตอนนี้ปรับความเข้าใจกันก็คืออยากใส่แล้วก็ให้ใส่ยอมรับได้วันนี้ไปกินข้าวข้างนอกใส่เดรสแล้วคอมันกว้างเลยซื้อเทปมาแปะให้หวงแหละแต่ก็ให้ใส่อันนี้ดี ปรบมือดิทุกคนจริงๆนะเพราะว่าบางคนเว้ยเวลาไปจีบเขาอะชอบที่เขาแต่งตัวแบบดูสวยแบบเนี้ยแต่ไปห้ามชีวิตเขาไม่ให้ใส่ผมว่าไม่ใช่ด้วยมันดูเป็นอะไรที่ย้อนแย้งและดูเป็นการควบคุมไปซะทุกอย่างผมขำคลิปใน TikTok จนจะตายพอให้แฟนดูแฟนบอกไม่ตลก
Just hay fever.
<laughs> บางอย่างมันก็เข้ากันได้บางอย่างก็ไม่เข้าใจกันแล้วแต่คนจะเลือกแล้วกันทนได้ก็ทนไป <laughs> แฟนชวนโทรเปิดกล้องครั้งแรกเลยนะ <laughs> เคยเจอตัวจริงหรือเปล่า อย่างเงี้ยอันตรายนะ <laughs> ถ้าพยายามปิดหน้าตลอดหรือแบบใส่แอปฟุ้งฟิ้งตลอด นัดมาเจอกันเลย ว้าย <laughs> ต้นมันเขี้ยวอะตัวเอง หนุบหนับแล้วดูแฟนมองหน้า
น่ารักจังเลย ลดน้ำหนักอีกนิดนะครับเราจะได้มาเป็นแฟนกัน เสือก กูไม่เอามึงก็ได้ กูอยากอ้วน กูชอบ กูหิว
อย่าไปเอามัน อ้วนต่อไป อย่าไปพยายามเอาใจใครเด็ดขาด แฟนมีอาการเหมือนติดโควิด ก่อนหน้านั้นแฟนเก่าโพสต์ว่าติดโควิด ไม่มั้ง ไม่น่าใช่ อย่ายิ้มแบบนี้สิ ใจคอไม่ดีเลย
ได้หอมแก้มเมียแล้วชื่นใจจังเลย ถ้าได้หอมแก้มคนอื่น น่าชื่นใจกว่าเฮ้ยพูดเลยไปตบปากปึ๊บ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 
อุ้ย รักกันเข้าไป เอาดิ มันจะรักกันได้สักกี่น้ำ ไป รักกันต่อ
She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mama.
ใช่แน่ๆ อย่าแกล้งแฟน <laughs> เขาเรียกความสบายใจของกันและกัน เพราะงั้นไม่ต้องปกปิดเป็นตัวเองได้เต็มที่ นี่ครับคือผลลัพธ์ <laughs> เอาต่อเนื่องนะ ก่อนคบกับหลังคบนะ
I tell her only partly. I only love my bed and my mama.
น่ารักอ่ะ เอ้ย คิมิโนโตะเลย
She say, do you love me? I tell her only partly.
ใช่ เหรอโอเค
I only love my bed and my mama.
ก็ดูมีความสุขกันดี บางคนบอกว่า ก็เพราะว่าเธอบอกว่าอิ่มกินให้หน่อยนี่แหละ เหตุการณ์นี้มันถึงเกิดขึ้น หูมีแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลย
She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mama.
โอ้ย แล้วปูดิบอีปีด้วย กูเหลือเชื่อเลย รักกันไปเถอะ มีความสุขก็พอแล้วปะ ผมหวังว่าทุกคนจะมีความรักที่ดีนะครับ แล้วลองดูว่าคนที่มีความรักจะเข้าใจเนี่ยจริงหรือเปล่า ลองพูดคุยกันนะครับ ยังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิม แล้วก็คอมเมนต์ติชมได้ คลิปหน้าอยากให้พื้นหลังมันสีอะไร ฝากคอมเมนต์เอาไว้ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารักทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ